สวัสดีครับ เอฟ ซี ซันดาฟาร์ม และ เอฟ ซี ซันดายาสัตว์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำการตรวจระบบสืบพันธุ์ของน้องเพิ่มพูนนะครับ แม่เพิ่มพูนนี้ผมเพิ่งนำเข้ามาใหม่นะครับ พี่น้อง ผมเพิ่งซื้อมาจากตลาดนัดทับทันนะครับ เป็นควายที่มีตำหนิพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้พี่น้องฟังว่ามันมีตำหนิอย่างไรนะฮะควายตัวนี้ผมซื้อมาในราคา เก้าหมื่น บาท ราคา เก้าหมื่น บาท เดี๋ยวจะทำการตรวจนะครับ ตรวจดูว่ามดลูกเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้พี่น้องฟังว่า เพราะอะไรถึงต้องตรวจนะครับ ถือกล้อง เพราะอะไรถึงต้องตรวจ โอ้ยบิดลูกสาวอย่าบิดอย่างนี้สิลูก ก็ตรวจไม่ได้เลยยืนให้ถนัดหน่อยอ่าครับ ตอนนี้เริ่มทำการตรวจแล้วนะครับเราจะตรวจระบบสืบพันธุ์ดูนะครับว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะมีลูกไหม เพราะว่าควายตัวนี้ถ้าดูตามอายุแล้วอายุเยอะพอสมควรนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อายุน่าจะมีห้าปีขึ้นไปแล้วครับ ทีนี้ก็จะตรวจระบบสืบพันธุ์ว่าทำไมเขาถึงไม่ตั้งท้อง เพราะว่าคนขายบอกว่าเขาไม่มีท้องนะครับ ไม่มีลูกสาเหตุที่เขาขายออกมานะครับ คือเขาไม่มีลูกนั่นเอง ผมก็ตัดสินใจซื้อมาครับ เพราะว่าเห็นว่าหุ่นดีนะตำหนิน้อย หุ่นดีแล้วก็ไม่ค่อยมีตำหนิอะไรนะครับ แล้วก็ดูลักษณะแล้วไม่เป็นหมัน ก็เลยซื้อมาในราคา เก้าหมื่น บาท อืมแน่นเหลือเกินนะลูกสาวนะ ไม่สามารถจะให้พี่น้องดูตอนล้วงก้นได้นะครับ เพราะว่า YouTube จะมีปัญหาถ้า ถ้าเราล้วงก้นอย่างเงี้ยจะติดเหลือง ก็เลยไม่ได้สามารถจะเล่าพี่น้องให้เห็นภาพได้ แต่ก็ เล่าให้ฟังได้นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนนี้กำลังตรวจอยู่นะครับ ถ่ายข้างหน้าเข้ามาเข้ามานี่ก็ได้ให้มาเห็นอาจารย์ครับ อันนี้ถ่ายศาสตร์มหาอาจารย์เนี่ย ตอนนี้ยังไม่สามารถ ยังไม่สามารถตรวจไปถึงได้นะครับ การตรวจท้องต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ ต้องตรวจให้ละเอียดว่ามดลูกเขาเป็นยังไง ปีกมดลูกเป็นยังไงนะครับ จะต้องตรวจละเอียดมากๆ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวยอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ขอตรวจ ท้องหน่อยลูก โอ้ บีบมากเลย โอเค ควายตัวนี้น่าจะท้อง ทำไปแล้ว ไม่เจอคอมดลูกนะครับ คอมดลูกถ่วงอยู่ลึกมาก ไม่ได้เลย คอมดลูกหาไม่เจอ ปิดวิดีโอก่อนก็ได้ ตรวจไม่เจอ ตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ตรวจไว้ ปรากฏว่าตั้งท้องนะครับ <laughs> ผมต้องแต่จะต้องไปฟ้องคนขายครับ ผมซื้อควายท้องว่างมาแล้วควายท้องมาขายให้ผมได้ยังไงเนี่ย <laughs> นะครับ ควายตัวนี้ น่าจะท้อง ประมาณ สี่เดือนกว่าๆนะครับ อ่ะกด ตอนนี้มาดูกันนะครับพี่น้องว่า ลักษณะของเขา เป็นยังไงนะ เอ่อเนี่ยครับพี่น้อง เอฟ ซี เล็บของเขามีปัญหานะครับ เล็บยาวเนื่องจากควายตัวนี้เคยป่วยเป็นโรคปากเท้าเปื่อยมาก่อนนะครับแล้วก็พอหายแล้ว เล็บก็จะยาว ยาวแบบผิดปกตินะครับยาวแบบไก่กันพี่น้องเห็นไหมครับ นะตัวนี้ก็เดี๋ยวทำการรักษา ปรากฏว่าผมตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ นางตั้งท้องนะครับ ถามว่าตำหนิ ควายตัวนี้จับหางทีละจับหาง พี่น้องเห็นไหมครับแก้หางกันเลย พี่น้องเห็นไหมครับว่า หางควายตัวนี้ ทำไม ผมถึงว่าเป็นตำหนิเอา นะครับพี่น้องดูนะ เอาเดี๋ยวก่อนเอาเอา ตั้งปกติก่อน พี่น้องตั้งปกติอย่างนี้พี่น้องจะไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่า ควายตัวนี้มีตำหนิที่หางอย่างไร เอาอย่าจับแน่นๆดูไว้ อ่าเนี่ยจะไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ นะจะเป็นหางปกติทุกอย่าง ขนหางก็ดำทุกอย่างเอาแหวกตรงกลางดูปลายหาง เอาละครับ นี่เห็นไหมครับพอแหวกดูแล้ว เห็นชัดนิดนึงจะมีสีขาวแซมหน่อยๆนะครับ อ่าอย่างนี้เรียกว่าหางดอก นะครับแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับนิดเดียวไม่กี่เส้น ถ้าปกติถ้าคนขายไม่ซื่อสัตย์เขาก็ จะตัดขนตัวขาวๆนี้ออก แต่ตัวนี้เรารู้แล้วนะครับว่าขนหางดอก นะความงามของนางนะครับ ภาพรวม แต่พี่น้องดูนะครับ สูงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ สูงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเซนติเมตร นะด้วยความสูงแล้วก็ <coughs> ลักษณะนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยครบ อ่องคอชัดเจนนะตาแต้มแก้มจ้ำ เห็นชัดเจน กระบาลเขาเปิดสวยงามช่องเขาสวย อคอทีละแก้เชือกหน่อย คอก็จะเป็นคอที่ ไม่บางนะครับเป็นควายคอไม่บาง หลังตรงนะครับหลังตรง นี่ขนาดนางตั้งท้องแล้วนะครับหลังนางก็ยังตรงอยู่ แต่ผมล้วงตรวจไปเมื่อกี้พี่น้อง เอฟ ซี ครับไม่ไม่เจอตัวลูกนะแต่เจอถุงน้ำ ถุงน้ำถ่วงอยู่ข้างล่างเป็นถุงน้ำลูกใหญ่มากนะ ก็ คาดการเอานะครับว่าท้องประมาณสี่เดือน นะตัวนี้ต้องผมซื้ออย่าอย่าจุงอย่าจุง ผมซื้อควายราคา เก้าหมื่น มานะครับ ก็ฝันว่า พัฒนาไปเรื่อยๆ นางก็อาจจะให้ <coughs> ลูกราคาเงินล้าน นะเลี้ยงสักสิบปีมีลูกสักสิบตัว ก็อาจจะได้เงินล้านได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ดูแล้วลักษณะควายตัวนี้ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับผ่านเกณฑ์เอามาพัฒนาได้สำหรับพี่น้องที่มีเงินเยอะน้อยๆที่อยากจะเลี้ยงควายแบบพัฒนา นะเอามาพัฒนาพี่น้องก็ดูโครงสร้างควายตัวนี้ไว้นะครับ มีความอ่างนะไม่ไม่เป็นควายท้องปลาช่อนนะครับ มีอ่างพอสมควร แต่ก็ไม่ได้อ่างลึกมากถ้าถ้าให้ดีต้องอ่างลึกมากกว่านี้นิดนึง แต่นี่ถือว่าเป็นควายสาวไม่เคยมีลูกมาเลยนะครับ แต่ก็ คนขายคิดว่าไม่ท้องนะครับแต่พอมาตรวจแล้ว เจอถุงน้ำ ของลูกอยู่ข้างล่าง อายุครรภ์ก็ประมาณสี่เดือนครึ่งนะครับสี่เดือนครึ่งถึงห้าเดือน เนาะเราก็มารอลุ้นกันได้เลย นะสำหรับคลิปนี้ถือว่าโชคดีนะครับซื้อควาย ผมตั้งใจว่าเอออายุขนาดนี้ อายุห้าหกปีแล้วทำไมถึงยังไม่ตั้งท้อง แต่หุ่นลักษณะควายอะไรก็ไม่มีไม่มีแนวทางว่าจะเป็นควายหมัน นะครับอวัยวะเพศก็ไม่เหมือนหมู นะครับอวัยวะเพศก็ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะครับ เนี่ยพี่น้องดูนะ เดี๋ยวผมให้พี่น้องดูอวัยวะเพศเขานะครับ เนี่ยครับก็ ไม่ลักษณะ จิ๋มหมูนะครับถ้าจิ๋มหมูมันจะเล็กๆนะครับและจะกระดกขึ้นอันนี้ลักษณะควายเป็นหมัน แล้วช่วงท้าย ช่วงท้ายนี่ใหญ่มากนะครับแสดงถึงว่าคลอดลูกง่ายนะครับคลอดลูกง่าย นี่แหละครับควายที่เรากำลังนำมาเข้ามาพัฒนาได้นะครับควายเงินหมื่นสามารถเลี้ยงไปเลี้ยงมา ก็ ควายตัวนี้นะครับถ้าหางไม่ดอก ราคาก็จะไปยืนอยู่ประมาณสองแสนต้นๆเลยครับ สองแสนต้นๆเพราะว่าลักษณะอะไรได้หมดดีหมดนะครับเพียงแต่มีตำหนิหางดอกนิดนึง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ข้อมูลที่เขาได้มาคือควายไม่ท้องนะครับเขาแจ้งผมมาก็คือควายไม่ท้อง ควายสาวไม่ท้อง นะก็ดูเขาก็ดูจากนม นะครับนมยังไม่ยังไม่ลง แต่ดูแล้วนะครับลักษณะควายแม่นี้ น่าจะเคยมีลูกมาแล้วนะครับเต้าดูจากเต้านมเต้านมอะไร อาจจะมีลูกมาสักหนึ่งตัวแล้ว อ่า นะครับโอเคครับฝากพี่น้องไว้ นะครับฝากพี่น้องเอาไว้ดูตัวนี้นะครับน้องเพิ่มพูน อยู่ซันดาฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเรื่องกลีบที่เสียตัวนี้เดี๋ยวเราแต่งกลีบได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ มีการแต่งกลีบก็ไม่ใช่ไม่เป็นตำหนินะครับกลีบเสียไม่ถือว่าเป็นตำหนิ อ่าวันนั้นฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ